เกินไปไหมคะ เกินไปไหมคะ ไม่คิดว่าจะคุ้มเกินขนาดนี้ WeCare ขยายโปรถ่ายน้ำมันเครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับของแถมอีกตั้ง สามพันห้าร้อย บาทกว่านี้ไม่มีแล้ว
ถูก ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องเป็น Wecare Auto Car Center เพราะ WeCare เป็นศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ครบวงจร เราสามารถเข้าซ่อมได้ทุกยี่ห้อ และบริการถือว่ายืนหนึ่งประทับใจ เขาเอาของแถมโปรแกรมฟื้นฟูสภาพรถ ราคา สามพันห้าร้อย บาทมาให้ดูก่อนเลย ทั้งล้างดูดถูเช็ด ที่ชอบที่สุดคือการสตรีมช่องแอร์ และที่เห็นควันเมื่อต้นคลิปคือการฆ่าเชื้อนะทุกคน โดยโปรแกรมฟื้นฟูสภาพรถ เก้า รายการที่แถมมาจากการเปลี่ยนเครื่องน้ำมันรถ ราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีอะไรบ้าง ตรวจเช็ครถยนต์ สามสิบ รายการ ล้างรถ Premium ทำความสะอาดห้องเครื่อง สตรีมช่องแอร์ พ่นฆ่าเชื้อโดยสาร พ่นเคลือบสารป้องกันหนูและแมลงในห้องเครื่อง เคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะ เช็คลมยาง เติมลมไนโตรเจน เติมน้ำยาทำความสะอาด การดูแลระดับ Premium ทั้งหมดนี้ที่บอกมาเป็นคอร์สที่แถมฟรีจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก Wecare Auto Car หลังจากฟื้นฟูสภาพรถและถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็เช็คระบบภายในให้เราดูว่าทุกอย่างครบถ้วน ได้รถเหมือนใหม่เลย รีบตามกันมานะ WeCare มีที่สาขาบางนาและนวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จองคิวได้ที่นี่เลยนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปไว้จาก Wecare Auto Car Center ที่นี่ค่ะ